นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ คุณเจริญนี่แกไปทำสวนอยู่ที่จังหวัดชัยนาท มีอยู่ตอนบ่ายวันหนึ่งแกกำลังขุดหลุมจะปลูกมะม่วง แกได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านก็เลยวิ่งไปดู เห็นยายชุ่มเนี่ยยืนจับมือหลานสาววัย3 ขวบหน้าตาตื่น ก็เลยเดินไปที่ประตูบ้านของคุณยายแล้วก็สอดสายตามองเข้าไปข้างใน มันอยู่ในห้องครัวเนี่ยเอง เพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากยายชุ่มก็เยอะเริ่มทยอยกันมาด้วยความตกใจไม่แพ้เจ้าของบ้าน งูอะไรอะยายสีดำๆไม่รู้งูเห่าหรือว่างูสิง โอ้ยมันเล่นเอายายเกือบช็อกแน่ ดีแต่ว่ากุมสติอยู่นะก็เลยคว้าแขนหลานวิ่งออกมานี่แหละ คุณเจริญก็เดินเข้าไปยืนอยู่หน้าห้องครัวแล้วก็ส่ายตามองจนทั่วแต่ก็ไม่เห็นงูตัวนั้น เข้าใจว่ามันคงจะหลบอยู่ตามซอกหลืบที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เพื่อนบ้านคนหนึ่งก็เข้ามานั่งยองๆเอามือค้ำพื้น แล้วก็ก้มมองไปตามพื้น มันอยู่ใต้ตู้กับข้าวนั่นไง คุณเจริญก็มองตามเพื่อนบ้านคนนั้น เจองูตัวนั้นแต่ยังดูไม่ออกว่างูอะไร เอ๊ะแบบนี้ไม่น่าใช่งูจงอางหรือว่างูเห่าหรอกนะผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่การคาดเดาของคุณเจริญกลับตรงกันข้ามเมื่องูตัวนั้นเลื้อยออกมาจากใต้ตู้กับข้าว คงจะตกใจตื่นก็เลยชูคอแผ่แม่เบี้ยส่ายหัวไปมา เพื่อนบ้านนี่ถลันออกไปตั้งหลักจนกระทั่งคุณเจริญต้องถอยตามออกมาด้วย แต่ก็ยังมีเพื่อนบ้านที่อยากจะรู้อยากจะเห็นเข้าไปแทน และบางคนก็ได้ท่อนไม้ท่อนเหล็กติดมือเข้าไปด้วย จนยายชุ่มต้องออกปากบอกว่าอย่าทำร้ายงูเห่าตัวนั้น แล้วก็บอกให้ทุกคนถอยออกมา ความตั้งใจของคุณยายก็คือให้งูเห่าตัวนั้นเลื้อยออกมาเอง แต่มันก็ไม่ยอมเลื้อยออกมาสักที ไม่มีใครชำนาญที่จะจับงูสักคนเลยก็เลยต้องพึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยให้มาช่วยจับ เมื่อรถเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมาถึงเพื่อนบ้านก็ยิ่งมามุงดูกันมากขึ้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงถึงได้จับงูเห่าตัวนั้นได้ แล้วก็หย่อนลงกระสอบปุ๋ยเพื่อจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ยายชุ่มหายใจโล่งอกที่ปลอดภัยทั้งคนทั้งงู แต่ก็ยังมีเรื่องที่ไม่สบายอยู่ ตามความเชื่อที่ว่า งูเข้าบ้านน่ะจะเป็นลางไม่ดี วันรุ่งขึ้นคุณยายชุ่มก็ทำบุญเลี้ยงพระอุทิศผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโดยเฉพาะงูเห่าตัวนั้น ไอ้เรื่องงูเข้าบ้านเนี่ย คน ไม่มีบ่อยนักแต่ถ้าเกิดขึ้นกับบ้านใครแล้วเจ้าของบ้านก็ต้องทำบุญกันทุกคน แล้วก็ถือเป็นบุญใหญ่ทำแล้วก็จะโชคดีมีความสุขอันนี้เชื่อถือกันมานานแล้ว อีกอย่างที่เกี่ยวกับงูเข้าบ้านนี่ไม่ว่าจะเป็นงูอะไรก็ตามอย่าได้ไปทุบไปตีหรือไปฆ่าโดยเด็ดขาด เพราะเชื่อกันว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วก็จะทำให้พบแต่ความหายนะซึ่งเกิดขึ้นได้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยง หรือไม่ก็พวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆความเชื่ออย่างนี้มีบางคนไม่เชื่อ แล้วก็เห็นว่างูคือสุดยอดอาหารโปรด ชนิดเอาไก่มาแลกก็ไม่ยอมให้แลก คุณเจริญนึกย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนมีเพื่อนบ้านแกคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากบ้าน พร้อมกับเสียงร้องด้วยความตกใจแต่หลังจากตั้งสติได้แล้ว เพื่อนบ้านคนนั้นก็หยิบเอาท่อนไม้ติดมือแล้วก็เดินกลับเข้าไป ก่อนที่จะกำคองูสิงตัวเท่าแขนเด็กออกมาอวดเพื่อนบ้านที่มามุงดู เขาก็คุยโวกับเพื่อนบ้านว่าหวดโป๊กเดียวโดนเข้าช่วงกลางลำตัวงูตัวนี้ก็หมดฤทธิ์ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจว่าเป็นงูสิงเพราะว่าตัวดำเกล็ดเลื่อมมันยังกับงูเห่างูจงอาง ก็กลัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่เห็นมันชูคอแผ่แม่เบี้ยก็เลยมั่นใจว่าเป็นงูสิงที่ไม่มีพิษ ก็เลยกล้าเข้าใกล้แล้วก็หวดด้วยท่อนไม้จนกระทั่งงูสิงหนีไม่รอด ไอ้ตอนที่เขากำคองูสิงตัวนั้นออกมาอวดเพื่อนบ้านตอนนั้นยังไม่ตาย แล้วก็พันแขนของเขาอยู่ กระดูกช่วงกลางลำตัวคงจะแตกขาดจากกันเพราะเขาหวดแรงมาก ลุงปานแกก็บอกว่าไม่น่าทำมันขนาดนี้นะมันแค่งูสิงไม่มีพิษอะไร กระดูกกระเดี่ยวหักเลื้อยไม่เร็วอีกแล้วเอาไปปล่อยเถอะสงสารมัน อุ้ย เนื้อมันอร่อยกว่าไก่ตั้งเยอะไม่มีใครเขาเอาไปปล่อยกันหรอกลุง หาซื้อได้ง่ายเหมือนหมูเห็ดเป็ดไก่ที่ไหนเล่านายสำริดเป็นคนบอก เอ็งจะฆ่ามันเอามาทำผัดเผ็ดแกล้มเหล้าแล้วสิท่าฮะ โอ้ก็โดนหวดจนกระดูกแตกขนาดนี้แล้ว ถึงผมเอาไปปล่อยอีกหน่อยมันก็ตาย ไม่อยากให้มันทรมานมันก็ต้องทำแล้วลุง มันอาจจะไม่ตายอย่างที่เอ็งว่าก็ได้ นะ ลุงว่าเอามันไปปล่อยป่าดีกว่าเผื่อมันรอดสงสารมันอุ้ยอย่างนี้ไม่รอดแล้ว วันนั้นไม่มีใครสามารถเปลี่ยนความตั้งใจของนายสำริดได้ ในที่สุดงูสิงตัวนั้นก็โดนทุบหัวถลกหนังเอาเนื้อไปปรุงกับแกล้มยอดนิยม ก็คือผัดเผ็ดกับต้มยำนายสำริดกับเพื่อนๆตั้งวงกันเป็นที่ครื้นเครง ตั้งแต่ตอนเย็นๆจนกระทั่งดึกเพื่อนๆก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน รุ่งเช้าเพื่อนบ้านไปถามว่าจะทำบุญบ้านวันไหน นายสำริดไม่เชื่อหรอกคำโบราณโบราณก็ปฏิเสธที่จะทำบุญบ้านโดยอ้างว่าไม่มีเงิน นางเชื่อมเพื่อนร่วมรุ่นก็บอกปิ่นโตสักเถาไปถวายอาหาร หรือว่าไปถวายเพลที่วัดถวายปัจจัยพระเณรแล้วก็กรวดน้ำอุทิศผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นี่ฮะ นายสำริดก็บอกว่า มันก็เข้าทีอยู่หรอก ปิ่นโตน่ะได้แต่ว่าเงินจะใส่ซองถวายพระเณรเนี่ยฉันไม่รู้จะหามาจากไหนเพราะทุกวันนี้ก็ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้ว เรื่องเงินปัจจัยถวายพระเณรไม่สำคัญนักหรอก เมื่อเอ็งฆ่าเขาแล้วก็ทำบุญไปให้เขาจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน หิ้วปิ่นโตสักเถาเนี่ยเข้าวัดก็ยังดี แม่ทุกคนมีแต่อยากจะให้ฉันทำบุญไปให้งูแค่ตัวเดียว ที่พวกฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าหมูหมาวัวควายตั้งเยอะแยะไม่เห็นไปบอกเลย นายสำริดแกพูดเหมือนกับไม่พอใจก็คำโบราณเขาว่ากันมาอย่างนี้อย่าไปฝืนดีกว่า ทำเถอะทำแล้วสบายใจก็ทำแต่ถ้าไม่เชื่อคำโบราณก็แล้วแต่เอง เอาละเอาไว้ฉันพร้อมวันนี้ก่อน ลุงแกย้ำแล้วย้ำอีกว่าเรื่องอย่างนี้จะมารอวันนี้วันนั้นคงไม่ได้เพราะเชื่อกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ คุณยายเนื่องก็เตือนเหมือนกันเพราะว่าบ้านนายสำริดเนี่ยอยู่กันหลายคน แม้ว่านายสำริดจะไม่มีอันเป็นไปแต่คนในบ้านอาจจะรับกรรมแทนก็ได้ นายสำริดก็รับอย่างเสียไม่ได้เพื่อจะอยากให้จบเรื่องนี้กันไปแต่ว่ารับแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไร หลายวันต่อมางูเหลือมตัวเท่าแขนผู้ใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านของอาจารย์ประสงค์ครูโรงเรียนชั้นประถม ตอนนั้นอาจารย์ประสงค์เพิ่งจะกลับจากโรงเรียนไม่มีใครอยู่เพราะว่าแม่บ้านออกไปจ่ายตลาด ส่วนลูกสาวเพียงคนเดียวก็ยังไม่กลับจากที่ทำงาน อาจารย์ประสงค์เปิดประตูบ้านเดินเข้าไป 3-4 ก้าวก็ถึงกับผงะพอเจองูเหลือมตัวเท่าแขน ก็เลยเอาไม้ยาวๆเพื่อจะไล่ให้มันออกไปแต่มันกลับเลื้อยมุดเข้าไปใต้ตู้โชว์จนอาจารย์ประสงค์ต้องออกมาหาคนช่วยจับ ลุงสมัยในบ้านอยู่ใกล้กันเป็นคนทำบ่วงเอาไปคล้องคองูเหลือมที่หลบอยู่ใต้ตู้โชว์จนสำเร็จ แล้วก็ดึงออกมาก่อนจะช่วยกันจับใส่กระสอบปุ๋ย จากนั้นก็เอาใส่ท้ายรถไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ วันรุ่งขึ้นอาจารย์ประสงค์ได้ลากิจวันหนึ่ง เพื่อทำบุญบ้านตามความเชื่อและคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ ข้าวของก็ไม่ได้ไปยืมเอาจากวัดเพราะว่าใช้โต๊ะหมู่บูชาที่มีอยู่แล้ว แต่ที่ไปยืมจากวัดก็คือบาตรน้ำมนต์แล้วก็ผ้าอาสนะสำหรับพระนั่ง อาหารเลี้ยงพระก็สั่งคนอื่นเขาทำตั้งแต่ค่ำวานแล้ว ถึงเวลาก็ขนหม้อข้าวหม้อแกงมาบางอย่างก็ติดเตาตั้งหม้อปรุงกันใหม่ๆ แต่ว่าบางอย่างก็เรียบร้อยมาจากบ้านแล้ว คุณเจริญรู้จักมักคุ้นกับอาจารย์ประสงค์เป็นอย่างดี แม้ว่าอาจารย์จะไม่ได้มาบอกบุญแกก็ไปของแกเอง เพื่อนบ้านไปร่วมทำบุญกันหลายสิบคนมีตักบาตรพระด้วย คุณเจริญได้จานข้าวเหนียวกับปลาทอดจากอาจารย์ประสงค์ที่เอามาให้ก็คลานเข้าไปตักบาตรที่วางอยู่หน้าพระเณรจำนวน9รูป ที่นิมนต์มาทำพิธีในวันนั้น ตักบาตรพระแล้วก็ออกมานั่งกินข้าวร่วมกับเพื่อนบ้านจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็สมควรแก่เวลาแล้วจึงขอตัวกลับ ถัดมาแค่วันเดียวมีคนมาจ้างนายสำริดเนี่ยไปตัดกิ่งไม้ ที่เกยทับหลังคาก็ชวนน้าชายไปด้วยพร้อมกับมีดพระแล้วก็เชือกสำหรับมัดโยงดึงให้พ้นหลังคา คนที่มาจ้างนายสำริดก็คือคุณตาถนอม ตกลงราคากัน500 บาทแล้วก็ต้องขนไปทิ้งให้เรียบร้อย หากไม่อู้งานจนเกินไปนักวันเดียวมันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วยังได้ฟืนมาเป็นเชื้อเพลิงอีกด้วย ต้นฉำฉาที่สูงท่วมหลังคาบ้านมีหลายกิ่งที่ยื่นมาทางหลังคา เวลามีลมก็จะเสียดสีกระทบกับแผ่นกระเบื้องจนเกิดเสียงดัง คุณตาถนอมกลัวว่ากระเบื้องจะเสียหายก็เลยมาว่าจ้างนายสำริดนี่ไปตัด วันแรกก็ตัดไม่เสร็จตามที่ตั้งใจไว้เพราะตัดกิ่งใหญ่แล้วเอาลงจากหลังคาไม่ได้ เพราะสายไฟมันระเกะระกะต้องทอนกิ่งให้มันเล็กๆซะก่อนจับโยนข้ามสายไฟให้น้าชาย เอาไปใส่รถเข็นพ่วง โดยการทอนกิ่งเล็กกิ่งน้อยออกก่อนนะก็ทำให้เสียเวลาไปเยอะ กิ่งไหนใหญ่พอทำฟืนได้ก็แยกไว้ต่างหากนอกนั้นก็โยนใส่รถเข็นพ่วงมอเตอร์ไซค์เอาไปทิ้งตามป่าข้างทาง นายสำริดกับน้าชายก็ทำงานกันอย่างรู้หน้าที่ และต่อเนื่องตลอด แต่วันแรกทำได้2กิ่งใหญ่ๆเพราะค่ำเสียก่อน เหลืออีกกิ่งหนึ่งที่พาดไปทางหลังคาบ้านคาดว่าครึ่งวันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย กิ่งฉำฉาที่พอทำฟืนได้ก็ถูกขนใส่รถเข็นพ่วงกลับมาบ้านพร้อมกับเงินค่าจ้างทั้งหมดที่ขอเบิกก่อนงานจะแล้วเสร็จ ซึ่งคุณตาถนอมก็ยอมให้เบิก นายสำริดก็แบ่งกับน้าชายคนละ200ที่เหลือก็เอาไปซื้อเหล้าซื้อกับแกล้มมากินกันเป็นการแก้เหนื่อย รุ่งเช้าทั้งสองก็พากันไปบ้านคุณตาถนอมเพื่อทำงานต่อ เมื่อไปถึงแล้วนายสำริดก็เป็นคนปีนตามเคย จากนั้นก็เอาเชือกมัดที่โคนกิ่งที่จะตัดกับโยงกับกิ่งอื่นแล้วก็ลงมือฟันกิ่งที่ใหญ่กว่าโคนขานิดหน่อย จนปลายกิ่งค่อยๆตกลงหลังคา เมื่อฟันจนกิ่งฉำฉาขาดจากลำต้นแล้ว น้าชายของนายสำริดก็ค่อยๆผ่อนเชือกให้โคนกิ่งลงสู่หลังคาเบาๆแล้วนายสำริดก็โหนตัวลงไปยืนบนหลังคา ทอนกิ่งเล็กกิ่งน้อยแล้วก็โยนลงมาให้น้าชายเก็บใส่รถเข็นพ่วงเอาไปทิ้ง งานทำท่าจะแล้วเสร็จตั้งแต่ก่อนเที่ยงเพราะว่ากิ่งนี้ไม่ใหญ่เหมือนกับสองกิ่งแรก แต่งานก็ไม่เสร็จเมื่อจู่ๆนายสำริดเกิดเสียหลักล้มกลิ้งจากหลังคาลงมากระแทกกับกันสาด ก่อนที่จะร่วงลงกระแทกกับพื้นซีเมนต์ในระดับความสูง2 เมตรกว่าจากชายกันสาด นายสำริดยังโชคดีหัวไม่กระแทกพื้น แต่แผ่นหลังนี่รับพื้นซีเมนต์เต็มๆตอนแรกก็ลุกเดินได้ตามปกติทำงานต่อได้ แต่สักพักก็เริ่มปวดร้าวที่บริเวณหลังจนทำงานต่อไม่ไหว คุณตาถนอมเห็นอาการไม่ดีก็เลยจะพาไปโรงพยาบาลแต่นายสำริดปฏิเสธ บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็จะขอทำงานให้แล้วเสร็จ น้าชายของนายสำริดก็กลับจากเอากิ่งฉำฉาไปทิ้งมาเห็นเข้าก็ถามถึงอาการว่าปวดมากไหม นายสำริดก็ตอบเหมือนเคยตอบคุณตาถนอมมาคือไม่ได้เป็นอะไรมาก เสร็จแล้วก็ช่วยกันเก็บกิ่งฉำฉาใส่รถเข็นพ่วงโดยอาการที่ไม่ค่อยจะดีนัก คุณตาถนอมถามแล้วถามอีกแต่นายสำริดก็ยังยืนกระต่ายขาเดียวจนขนกิ่งฉำฉาเต็มรถ ให้น้าชายเอาไปทิ้ง แล้วก็นั่งตัดกิ่งเป็นท่อนๆเพื่อจะเอามาทำฟืน หลังจากน้าชายขับมอเตอร์ไซค์พ่วงเอากิ่งฉำฉาไปทิ้งได้สักพัก นายสำริดก็ออกอาการหน้านิ่วคิ้วขมวดร้องโอดโอยจนคุณตาถนอมเห็นว่าไม่ไหวแน่แล้ว ก็เลยบอกแกมขู่ให้ขึ้นรถเพื่อจะพาไปโรงพยาบาล แต่นายสำริดก็ยังไม่ยอมขึ้นรถอยู่ดีและรอจนน้าชายกลับมาแล้วถึงได้นั่งซ้อนท้าย ให้น้าชายขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาล แพทย์เอ็กซเรย์พบว่ากระดูกสันหลังของนายสำริดแตก ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดอย่างว่า เมื่อเพื่อนบ้านทราบข่าวก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา คนหนึ่งก็ย้อนไปเมื่อหลายวันก่อนที่นายสำริดไปตีงูจนหลังหักก่อนจะฆ่างูตัวนั้นเอามาปรุงอาหารกินแกล้มเหล้าก็มีเสียงขานกันรับกันเซ็งแซ่ว่านั่นแหละนั่นแหละกรรมตามทันนายสำริดแล้ว แม้แต่นายสำริดเองก็ยอมรับตั้งแต่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็บอกกับทุกคนที่ไปเยี่ยมว่าถ้าแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ก็จะทำบุญบ้าน เพื่ออุทิศผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะงูสิงดงดำมาเมื่อมตัวนั้น ขณะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ให้ลูกเมียลุกตักบาตรกรวดน้ำอุทิศผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปก่อน เมื่ออาการดีขึ้นมากแล้วแพทย์จึงอนุญาตให้กลับบ้านได้ และนายสำริดก็ได้ทำในสิ่งที่บอกก็คือการทำบุญเลี้ยงพระที่บ้าน และอาการเจ็บปวดหลังก็ดีขึ้นเรื่อยตามลำดับมาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ ท่านผู้ฟังหลายท่านคงจะรู้จักงูสิง งูสิงหรือว่างูเห่าตาลานเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของนักเปิบโดยเฉพาะคอเหล้าคอเบียร์ ที่นิยมบริโภคเป็นกับแกล้มจานเด็ดเช่นเดียวกับงูเห่างูจงอาง เมื่อก่อนนี้แถวบ้านคุณสมพงษ์มีงูเยอะทั้งงูมีพิษและไม่มีพิษ เคยเข้าบ้านแกก็หลายครั้ง ตอนแรกก็เชื่อเพื่อนบ้านที่บอกว่าต้องนิมนต์พระมาสวดแล้วก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์จะได้ไม่มีเหตุเพศภัย แต่พวกงูก็มาบ่อยเหลือเกิน จะนิมนต์พระมาสวดและทำบุญไม่ไหวเพราะไหนจะค่าอาหารไหนจะเงินใส่ซองถวายพระ เอาไปเอามาก็เลยปล่อยเลยตามเลยอยากมาก็มาเดี๋ยวมันก็ไปของมันเองอะ บางคนจับได้คาบ้านก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่บางคนก็คิดเมนูเด็ดเอาไว้ล่วงหน้าว่าจะทำอะไรกินดี แม้แต่คนที่ไม่ใช่คอเหล้าคอเบียร์ก็ยังชอบกินกับข้าว เพื่อนบ้านของคุณสมพงษ์หลายคนก็เจอเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่ปล่อยให้หญ้าขึ้นรกไม่ยอมถาง จนกระทั่งกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และแมลงต่างๆเวลามีงูเข้าบ้านใครเนี่ย เจ้าของบ้านอยู่กันไม่เป็นสุข ถ้าไม่จับเป็นก็จับตายจะได้ไม่มาอีก แต่ลืมคิดไปว่างูไม่ได้มีตัวเดียว บ้านคุณสมพงษ์นี่มีงูเขียวปากจิ้งจกมาเยือนบ่อยตัวเท่าด้ามปากกายาวเป็นเม็ดนะ เล่นเอาขวัญหายไปเหมือนกันแต่คุณสมพงษ์ไม่เคยทำร้ายมันนะแค่เอาไม้ไล่หรือเคาะให้มันเกิดเสียงดังเดี๋ยวมันก็เลื้อยหนีไปเอง หลายคนก็ทำตามคุณสมพงษ์คือไม่นิมนต์พระมาสวดแล้วก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ แต่ก็ไม่เห็นว่าคนในบ้านหลังนั้นจะเป็นอะไรนอกจากเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่ใช่เฉพาะแต่คนเท่านั้นแม้แต่สัตว์มันก็ป่วยเป็นเหมือนกัน เมื่อก่อนนี้ใครอยากกินงูต้องไปล่าเอาหรือไม่ก็ซื้อจากคนที่ไปล่า แต่ทุกวันนี้ใครอยากกินงูอะไรนี่ไม่ใช่เรื่องยากอะเพราะตลาดนอกเมืองตอนช่วงเย็น จะมีพ่อค้าแม่ค้าเอางูมาขายเลือกซื้อ ได้เลย เสร็จแล้วก็เอาไปปรุงอาหารได้เลยเพราะว่าเผาลอกเกล็ดให้เสร็จสรรพแล้ว หลังจากกลายเป็นกับแกล้มเด็ดให้กับคอเหล้าคอเบียร์มาหลายตัว ก็เลยทำให้พลเมืองงูลดน้อยลงไปนานๆก็จะมีหลงมาสักตัว แต่ส่วนใหญ่แล้วถึงหลงมาก็จะไม่รอดเพราะคนชอบกินงูมีเยอะ แม้แต่เด็กยังไม่ถึง10 ขวบก็กินเป็นแล้วแถมยังบอกว่าอร่อยกว่าหมูเห็ดเป็ดไก่อีกต่างหาก งูสิงกับงูเห่านี่มีลักษณะคล้ายๆกันมากตัวสีดำๆเหมือนกัน จะต่างกันที่งูเห่าจะชูตัวแผ่พังพานเมื่อคราวจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรู ส่วนงูสิงไม่มี ไม่ว่าจะเป็นงูสิงหรืองูเห่าก็ล้วนแต่เป็นที่โปรดปรานของนักเปิบทั้งนั้นแหละ เมื่อไม่นานมานี้คุณสมพงษ์ไปเดินตลาดบ้านตาดทอง เห็นแม่ค้านั่งขายพวกงูเผาแล้วก็ต้มแล้ว โดยตัดเป็นท่อนยาวประมาณ1 คืบถ้าตัวไม่ใหญ่นักก็เผาลอกเกล็ดขายกันทั้งตัวเลือกซื้อกันได้ตามต้องการ แม่ค้าก็เชื้อเชิญให้ซื้อด้วยสนนราคาที่แพงหูฉี่แต่คุณสมพงษ์ไม่ใช่คนกินงู ก็เลยได้แต่ยิ้มแล้วก็รีบเดินหนี แต่เดินหนีมาได้ไม่ถึง10 เมตรก็เจอเอาอีกแล้วอีกเจ้าแล้ว ก็รู้สึกขนลุกขนชันบอกไม่ถูกอาการแบบนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่คุณสมพงษ์ ขับจักรยานยนต์กลับบ้าน เสร็จแล้วก็มีงูตัวใหญ่สีดำเท่าแขนเด็กยาวเป็นวาเลยเลื้อยตัดหน้าพุ่งลงข้างทาง ทำเอาคุณสมพงษ์เกือบจะเสียหลักพุ่งลงข้างทางตามงูตัวนั้นไปด้วย แกขับมอเตอร์ไซค์ผ่านพ้นจุดนั้นมาได้ไม่ไกลนักก็เห็นงูสีดำตัวหนึ่งดิ้นอยู่กับที่เพราะโดนรถเหยียบ ตัวนี้เองที่แกก็รู้สึกสงสารงูเคราะห์ร้ายขึ้นมาจับจิตจับใจ ได้แต่ภาวนาขอให้มันไปที่ชอบที่ชอบเพราะยังไงเสียมันก็คงไม่รอดแน่ ก่อนจะถึงบ้านก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องงูเป็นงูเขียวหางไหม้ตัวเท่านิ้วชี้ที่เข้าบ้านนางเพ็ญศรี เล่นเอาแตกตื่นกันไปหมดนะ คุณสมพงศ์ก็จอดรถดูเห็นลูกชายของนางเพ็ญศรีกำลังใช้บ่วงคล้องเข้าที่หัวงูเขียวหางไหม้ตัวนั้น และลูกชายของนางเพ็ญศรีก็ทำสำเร็จ แล้วก็นำไปปล่อยอย่างที่ไกลๆแม้ว่างูเขียวหางไหม้ตัวนั้นจะกลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยแล้ว แต่สิ่งที่ตามมาก็คือความเชื่อ เพราะนางเพ็ญศรีนี่มีความเชื่อแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เมื่อก่อนก็แค่นิมนต์พระมาสวดแล้วก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์เท่านั้นแต่คราวนี้พิเศษหน่อย เพราะได้ยินว่าจะจ้างหมอลำซิ่งมาแสดงด้วย วันศุกร์เนี้ย ที่จะถึงเนี่ยนะขอเชิญไปทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ นิมนต์พระมาสวดด้วยหรือเปล่าล่ะเจ๊เพน อ๋อนิมนต์ตอนเช้าแล้วก็เลี้ยงพระตอนเย็นๆถึงจะเลี้ยงแขกเหลือละค่ะ จ้างมาเท่าไหร่ล่ะ 35,000 ค่ะ คุณสมพงษ์นี่อึ้งไปชั่วครู่กับเงินค่าจ้างหมอลำซิ่งมาแสดง เงินมากมายขนาดนี้น่าจะเอาไปซื้อของถวายวัดจะดีกว่าหรือไม่ก็ทำบุญกับผู้ยากไร้ หรือจะซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับทางโรงเรียนก็ดีเหมือนกัน นอกจากเงินค่าจ้างหมอลำซิ่งแล้วยังมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกทั้งอาหารเครื่องดื่มแค่งานนี้งานเดียวน่าจะใช้เงินถึง 5-6 หมื่นเลยทีเดียว เจ๊เพนเชิญแขกเยอะแล้วสิ200 กว่าแล้วค่ะโอ้ไม่น้อยนี่ อย่าลืมนะคะตอนเช้าเลี้ยงพระถ้าว่างก็ขอเชิญนะคะ ตอนเช้าผมคงไม่ว่างหรอกแต่ตอนเย็นนะว่างแน่โต๊ะจีนเหรอ ค่ะลงทุนจ้างหมอลำซิ่งแล้วจะเลี้ยงอาหารแบบไทยๆก็ยังไงอยู่ ญาติพี่น้องก็ขอลงขันกันนะ คุณสมพงศ์ก็รับปากนางเพ็ญศรีว่าจะไปร่วมงานตอนเย็นเพราะว่าตอนเช้า ต้องทำมาหากิน เมื่อมีงานอะไรสักงานก็เดือดร้อนเรื่องเงินที่จะใส่ซองเพราะจะไปมือเปล่าก็กระไรอยู่ นางเพ็ญศรีก็ตระเตรียมงานก่อนล่วงหน้า 2-3 วันเอาเต็นท์มากางอยู่หน้าบ้าน เป็นการบอกกล่าวชาวบ้านชาวช่องกันลืม จนกระทั่งเช้าวันศุกร์คุณสมพงษ์ออกไปช่วยพ่อใหญ่ทองถางกอไผ่แล้วก็หญ้าที่ขึ้นรกอยู่หลังบ้าน วันนั้นช่วยงานพ่อใหญ่ทองจนถึง 4 โมงเย็นถึงได้กลับบ้านอาบน้ำ แล้วก็แต่งตัวรอพ่อใหญ่ทองเพื่อจะไปบ้านนางเพ็ญศรีพร้อมกัน เสียงเพลงนี่กระหึ่มตั้งแต่บ่าย 3 กว่าย้ำให้รู้ว่างานเลี้ยงกำลังจะเริ่มแล้ว 6 โมงเย็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วพ่อใหญ่ทองก็เดินมารีบปิดประตูบ้านแล้วก็เดินออกไปยืนรอที่ทางแยก จากนั้นก็เดินตามเสียงเพลงที่ดังกระแทกกระทันไปจนกระทั่งถึงบ้านนางเพ็ญศรี พอเจ้าภาพเห็นก็รีบเดินมาพนมมือไหว้ต้อนรับ เสร็จแล้วก็ คุณสมพงษ์กับพ่อใหญ่ทองก็ยื่นซองให้เป็นการร่วมทำบุญด้วย นางเพ็ญศรีก็พนมมือไหว้แล้วไหว้อีกแล้วก็รับซองด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ก่อนที่จะพับซองใส่กระเป๋าสะพาย เอาใกล้ๆเวทีไหมพ่อใหญ่ เอาตรงนี้แหละจะได้กลับสะดวกหน่อยแหมหนูจ้างหมอลำซิ่งมาแสดงถึงตีหนึ่งเชียวนะคะพ่อใหญ่ ดูหมอลำซิ่งให้จบก่อนสิคะ ไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนนะคนแก่มันนั่งนานไม่ได้ พ่อใหญ่ทองบอกแล้วก็หย่อนก้นนั่งกับเก้าอี้พลาสติก สักพักหนึ่งเมนูแรกของโต๊ะจีนก็ถูกนำมาเสิร์ฟเป็นพวกลูกชิ้นหลากหลายรูปพรรณราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเสร็จสรรพ แต่ไม่มีผักกินสักอย่าง เครื่องดื่มก็มีเหล้า1 ขวดพร้อมด้วยโซดาน้ำเปล่าน้ำอัดลม นะ จากนั้นนักร้องสมัครเล่นก็ขึ้นเวทีร้องเพลงคาราโอเกะ ขณะที่แขกเหรื่อก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว โต๊ะที่คุณสมพงษ์กับพ่อใหญ่ทองนั่งอยู่ต้อนรับเพื่อนบ้านที่รู้จักกันจนเต็มทั้ง8เก้าอี้ แต่ก็ไม่มีใครรินเหล้าน้ำสีอัมพันธ์ดื่มเลยสักคนหนึ่ง คุณสมพงษ์ก็บอกว่าเอาสักหน่อยสินะโอ้ยเหล้าสีสู้ไม่ไหวสู้เหล้าขาวไม่ได้ เหล้ามันก็เหมือนกันนั่นแหละไม่เหมือนหรอกรสชาติมันต่างกันนะพ่อใหญ่ ไม่ถูกคอมันก็เหล้าขาวนะว่างั้นเถอะครับใช่ใช่ใช่ เสร็จแล้วเมนูที่2และที่3ก็ถูกนำมาเสิร์ฟนะ เห็นสีสันแล้วน่ากินเชียว นักร้องสาวหมอลำซิ่งก็ขึ้นเวทีด้วยชุดโชว์ต้นขาอวบเพียงมองไกลไม่ชัดนะแต่เต้นได้เร้าใจ เสียแต่เสียงไม่ให้เลยขณะที่หางเครื่องสี่สาวก็เด้งหน้าเด้งหลังอุตลุดโดยมีนักเต้นหน้าเวทีกลุ่มหนึ่งเต้นตามไปด้วย คุณสมพงษ์ก็กินกับแกล้มทุกอย่างรอกินข้าวตามทีหลังโดย สูตรของโต๊ะจีน แล้วก็มีของหวานเป็นรายการสุดท้าย เมื่อไม่มีใครดื่มเหล้ากับแกล้มก็พร่องลงเรื่อยๆเมื่อมีเมนูใหม่มาก็ยกจานอาหารที่ไม่มีใครแตะต้องแล้ววางซ้อนกันเพื่อให้โต๊ะมันมีพื้นที่ ป้าอ้อยแกก็บอกขึ้นว่าแค่งูเขียวหางไหม้เข้าบ้านเนี่ยยังจัดขนาดนี้นะ ถ้าเป็นงูเห่างูจงอางเข้าบ้าน สงสัยว่าเจ้าภาพมันต้องจ้างวงดนตรีหมอลำไอ้ชนิดเป็นแสนๆมาแสดงแน่เลย แหมอย่างนั้นมันก็เกินไป วงใหญ่เวทีใหญ่ขนาดนั้นจะไปตั้งเวทีกันที่ไหนล่ะปะคุณเอ้ย ตั้งได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ มันก็ดีเหมือนกันนะชุมชนของเรามันเงียบเหงามานานเป็นปีแล้ว นี่หากมีงูเข้าบ้านใครอีกก็เจ้าของบ้านจะจัดงานอย่างนี้หรือเปล่านะเนี่ย ลุงไม่อยากเชื่อเท่าไหร่หรอกชาวบ้านที่หมู่บ้านงูอยู่ขอนแก่นเขายังเอางูเข้าไปอยู่ในบ้านเฉยเลย ใช่เห็นว่าเขาเลี้ยงเหมือนกับเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่คือในเมื่อเชื่อกันว่าเป็นลางที่ไม่ดีแล้วจะเลี้ยงไว้หรือว่างูมันมาเองมันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละนางดาว ทีนี้ข้าวผัดรวมมิตรก็ถูกนำมาเสิร์ฟอีกคุณสมพงษ์ก็ตักใส่ถ้วยตักข้าวปาก สักพักของหวานตบท้ายรายการก็ตามมาเป็นวุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อม คุณสมพงษ์ไม่ได้สนใจการแสดงหมอลำซิ่งบนเวทีมากครับเพราะว่าเสียเงินใส่ซองไปถึง200 บาทก็ต้องกินให้คุ้ม พอวุ้นมะพร้าวตกท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนร่วมโต๊ะก็เริ่มขยับเตรียมตัวจะกลับบ้านเพราะไม่มีอะไรจะให้กินอีกแล้ว คุณสมพงษ์กับเพื่อนบ้านออกจากงานทำบุญสะเดาะเคราะห์ หลัง2 ทุ่มโดยที่แขกเหรื่อส่วนหนึ่งก็ทยอยกันออกจากงานเลี้ยงไปก่อนแล้วก็มี เสียงเพลงหมอลำซิ่งยังจะกระหึ่มต่อไปอีกหลายชั่วโมง และคงจะทำให้คนที่อยู่ใกล้หนวกหูรำคาญเอาแต่ว่าบ้านคุณสมพงษ์อยู่ห่างจากบ้านงานพอสมควรคงจะไม่หนวกหูเท่าไหร่ แกกลับถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำอีกครั้งให้ร่างกายสดชื่น เสียงเพลงจากบ้านงานได้ยินพอแว่วๆแต่จะดังขึ้นมาหน่อยตอนที่นักร้องหมอลำแหกปากตะโกนนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ทำไมจะต้องแหกปากตะโกนด้วยเอาแค่พูดธรรมดาธรรมดาก็ได้3 ทุ่มกว่าคุณสมพงษ์ก็ ปิดไฟนอน พอหัว ถึงหมอนก็คิดนั่นคิดนี่แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ค้างคาใจมานานก็คือ ฐานะของนางเพ็ญศรีที่ดูเกินตัวไปหน่อยเพราะแค่ค้าขายนิดๆหน่อยๆเท่านั้น ผัวของนางเพ็ญศรีก็ถูกยิงตายคาบ่อนไก่หลายปีแล้ว ส่วนลูกสาวกับลูกชายก็ไม่ได้ทำงานอะไรเป็นหลักเป็นฐานเพราะว่าเปลี่ยนงานบ่อย งานที่จัดต้องใช้เงินหลายหมื่น เอาแค่จ้างหมอลำซิ่งกับค่าโต๊ะจีนก็ไป60,000 70,000แล้ว แต่ก็ได้คืนมาบ้างส่วนหนึ่งก็คือเงินที่ถูกเชิญใส่ซองให้ งานนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางเพ็ญศรีจัดเพราะ2 ปีก่อนก็จัดแบบนี้มาแล้ว แต่ครั้งนั้นว่าจ้างหนังมาฉายจนสว่างคาตาแล้วก็ทำอาหารเลี้ยงกินกันเอง เพื่อนบ้านของคุณสมพงษ์หลายคนพูดกันมานานแล้วเกี่ยวกับเรื่องนางเพ็ญศรีที่ไม่รู้เอาเงินจากไหนมาจัดงานอย่างนี้ทั้งๆที่ไม่ได้มีฐานะอะไร เสียงเพลงหมอลำที่ฝ่ายชายฝ่ายหญิงสลับกันร้องไม่ได้ช่วยกล่อมให้คุณสมพงษ์เคลิ้มแต่ประการใด เพราะกำลังร้องอยู่ดีๆก็แหกปากตะโกนขอเสียงบ้าง ถามไถ่กันบ้างบางครั้งกำลังจะเคลิ้มก็มีอันสะดุ้งจนกระทั่งเริ่มหงุดหงิดรำคาญขึ้นมา จนกระทั่งเกือบ5 ทุ่มเสียงเพลงหมอลำซิ่งจากบ้านงานก็เงียบลง คุณสมพงษ์ก็แปลกใจเพราะได้ยินว่าจะแสดงไปถึง ตีหนึ่งถึงจะเลิกแล้วทำไมมาเงียบเอาตอน5 ทุ่ม คุณสมพงษ์ก็ค่อยๆรู้สึกดีขึ้นเพราะไม่มีเสียงดังเข้าหูก่อนจะหลับไป จนรุ่งเช้าตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงพ่อใหญ่ร้องเรียกก็ลุกจากที่นอนไปเปิดประตู พ่อใหญ่ก็แจ้งข่าวด่วนให้ทราบว่านางเพ็ญศรีโดนตำรวจตะครุบเอาคางาน ได้ของกลางคือยาบ้า300กว่าเม็ด คุณสมพงษ์ถึงบางอ้อแล้วหายสิ้นสงสัยว่านางเพ็ญศรีได้เงินมาจากไหน มาจัดงานแบบนี้ซึ่งต้องใช้เงินหลายหมื่นบาททั้งที่ทำมาค้าขายเล็กๆน้อยๆเท่านั้น การอ้างว่างูเขียวหางไหม้เข้าบ้านแล้วต้องนิมนต์พระมาสวดทำบุญสะเดาะเคราะห์นี่ อาจจะฟังขึ้น แต่ก็ได้เห็นอีกฉากหนึ่งของนางเพ็ญศรีว่าทำมาค้าขายอะไร แม้จะนิมนต์พระมาสวดทำบุญสะเดาะเคราะห์แล้วแต่ก็ยังหนีอาญาบ้านเมืองไม่พ้นอยู่ดีล่ะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ